นายอำเภอชะอำลงพื้นที่ช่วยเหลือสองตายายพิการไม่มีบ้านอาศัยค่ะ วันที่ 20 สิงหาคม 2568 นายแก้วคงวงนายอำเภอชะอำพร้อมด้วยนางกฎชวันสุขแก้ว ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลไร่ใหม่พัฒนา นายเสรีหมอนทองเลขานายกองค์การบริหารส่วนตำบล นางสาวนิชการเขียวขี้ ประธานอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 3 บ้านรางจิก และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลไร่ใหม่พัฒนา ร่วมลงพื้นที่บ้านเลขที่ 13 หมู่ 3 บ้านรางจิก ตำบลไร่ใหม่พัฒนา อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ของนางสำลีอายุ 65 ปี และนายงอมอายุ 66 ปี สองตายายที่กำลังจะไม่มีบ้านอาศัย เนื่องจากบ้านหลังที่อาศัยอยู่ในปัจจุบันทางน้องสาวและน้องเขยของสองตายาย ไม่ให้อาศัยอีกต่อไป จึงจะไม่มีที่อยู่อาศัยของตนเอง แต่ยังโชคดีที่พ่อและแม่ไปแบ่งที่ดินไว้ให้ส่วนหนึ่งในพื้นที่เดียวกัน แต่ไม่มีเงินไปดำเนินการก่อสร้างบ้านได้เอง ประกอบกับนางสำลีป่วยเดินไม่ได้ ทุกครั้งที่จะเข้าห้องน้ำต้องให้นายงอมอุ้มไปเข้าห้องน้ำชีวิตยากลำบาก นายอำเภอชะอำได้นำข้าวสารอาหารแห้งแพมเพิร์สน้ำดื่ม มามอบให้สองตายาย พร้อมพูดคุยให้กำลังใจสองตายาย ในการใช้ชีวิต พร้อมกันนี้นายอำเภอชะอำได้พูดคุยกับหน่วยงานที่ลงร่วมพื้นที่ สรุปเบื้องต้นทางองค์การบริหารส่วนตำบลไร่ใหม่พัฒนา ได้ดำเนินการจัดสรรงบประมาณจำนวน 40,000 บาทเข้ามาช่วยเหลือในการก่อสร้างบ้านหลังใหม่สองตายาย ได้อาศัยอยู่ในพื้นที่ของตนเอง พร้อมประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจตชด.จิตอาสาค่ายนเรศวรนำกำลังเข้ามาช่วยรื้อถอนบ้านหลังเก่า และสร้างบ้านใหม่ให้กับสองตายายได้อาศัย คาดว่าจะสร้างแล้วเสร็จในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ จากนั้นนายแก้วคงวงนายอำเภอชะอำพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ร่วมลงพื้นที่บ้านเลขที่ 7/2 หมู่ 3 บ้านรางจิก อำเภอชะอำของนางสาวนุจรีคึกคืนอายุ 46 ปี ผู้พิการจากเหตุยิงปืนลูกกระสุนพาดมาถูกไขสันหลังได้รับบาดเจ็บหนักจนพิการ ขาทั้งสองข้างไม่สามารถเดินได้ ต้องนั่งรถวีลแชร์ตลอดชีวิต จากการตรวจสอบพบว่ารถวีลแชร์ที่ใช้มีสภาพเก่าทรุดโทรม ยางล้อขาดเนื่องจากหมดอายุการใช้งาน โดยนายอำเภอได้ประสานให้ทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลไร่ใหม่พัฒนาทำการสำรวจผู้ป่วยที่ต้องใช้วีลแชร์ในพื้นที่ในตำบลทั้งหมด ว่าผู้ป่วยรายใดรถวีลแชร์ชำรุดเสียหาย ก่อนจะประสานวิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวล ขอกำลังคณะครูและนักเรียนเข้าช่วยซ่อมแซมรถวีลแชร์ที่ชำรุดทรุดโทรมให้ผู้ป่วยทั้งหมดต่อไป